สวัสดีเกวันนี้ฉันมี 10 เพลงชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมาให้ทุกท่านฟังกัน อันดับที่ 10
Hino Nacional Brasileiro.
ส่วนเนื้อหาเพลงชาติเป็นภาษาโปรตุเกส เป็นการสรรเสริญและปลุกใจชาวบราซิล และเป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการในปี 1831 เพลงนี้มีอายุทั้งหมด 193 ปี ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป อันดับที่ 9
La Brabançonne.
Noble Belgique, ô mère chérie, à toi nos cœurs, à toi nos bras, à toi notre sang, ô patrie. Nous le jurons tous, tu vivras toujours grande et belle, et ton invincible unité aura pour devise immortelle.
เป็นเพลงชาติของเบลเยียมที่ร้อง3ภาษามีภาษาดัตช์ฝรั่งเศสเยอรมัน เป็นเพลงชาติตั้งแต่ปี 1830 หรือ 194 ปีที่แล้ว ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป อันดับที่ 8
Himno Nacional del Perú.
Voto solemne que la patria al eterno elevó, que faltemos al voto solemne que la patria al eterno elevó, que faltemos al voto solemne que la patria al eterno elevó.
เนื้อร้องเป็นภาษาสเปน หลังจากปรูประกาศอิสรภาพก็มีการจัดงานประกวดเพลงชาติ และภายหลังก็ได้เพลงนี้ ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป ที่ 7
Himno Nacional Argentino.
เป็นเพลงชาติของอาร์เจนตินา เป็นเพลงชาติทางการตั้งแต่ปี 1813 หรือ 211 ปีที่แล้ว ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป อันดับที่ 6
Mazurek Dąbrowskiego.
เป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 1797 หรือ 227 ปีที่แล้ว ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป อันดับที่ 5
La Marseillaise.
เป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการปี 1795 หรือ 229 ปีที่แล้ว ถ้าคุณอยากฟังเต็มๆ คุณพิมพ์คำนี้ไป อันดับที่ 4
Kong Christian stod ved højen mast.
เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีของเดนมาร์กถูกใช้อย่างเป็นทางการปี 1780 หรือ 244 ปีที่แล้ว อันดับที่ 3
La Marcha Real.
Viva España, alzan los brazos hijos del pueblo español, que vuelve a resurgir. Gloria a la patria que supo seguir sobre el azul del mar, el caminar del sol. Gloria a la patria que supo seguir sobre el azul del mar, el caminar del sol. Triunfa España, los yunques y las ruedas cantan al compás.
และเป็นหนึ่งเพลงชาติที่ไม่มีเนื้อร้องถูกใช้อย่างเป็นทางการปี 1770 หรือ 254 ปีที่แล้ว อันดับที่ 2
God save the King, Queen.
เป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการในปี 1745 หรือ 279 ปีที่แล้ว อันดับที่ 1
Wilhelmus.
เป็นเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งประกาศเป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการปี 1572 หรือ 452 ปีที่แล้ว